อ้าวคุณผู้ชมครับที่ประจวบคีรีขันธ์กันสักหน่อยเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุรถเนี่ยชนเสาไฟฟ้าครับที่อำเภอกุยบุรีให้ดูภาพกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ดูสภาพรถครับ
โอ้โห
คือมันเป็นสลิงที่ยึดเสาไฟฟ้า
ค่ะ
ชนแล้วก็ปีนขึ้นไปคือชนเสาก่อนนะครับถอย แล้วก็ยังเดินหน้าปีนขึ้นไปบนสลิงครับคุณผู้ชม ทีนี้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยประตูรถเนี่ยปิดอยู่แต่เสียงเพลงเนี่ยมันดังสนั่น คุณผู้ชม
อืม
เมาฮะ เมาเปิดเพลงดังเจ้าตัวนั่งฟังเพลงอยู่ในรถ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามที่จะเรียกนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ อ่ะลองดูหน่อยนะฮะ ดึงตัวออกมาได้ครับ ปิดเพลงไปแล้วนะฮะ
แล้ววันนี้ออกมาโดนกี่ข้อหามันเนี่ย ไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องเลย เรื่อยๆเรื่อยๆพี่เรื่อยๆพี่เรื่อย โอ้ยแม่ง วันนี้ ตอนแรกมันจออยู่นู่นดูว่าไม่เมาตรงไหนมันท่าไหนของมันวะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม กอดคอเจ้าหน้าที่ครับเมาแอเลย
ค่ะ
ที่น่าตกใจคือคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาขับรถเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าซอยพอเขาเลี้ยวเข้าซอยถนนมีนะแต่ขับลุยไปในป่าแทน
อืม
พอลุยไปในป่าเสร็จไปชนเสาป้ายข้างทาง ถอยออกมาเดินหน้าใหม่ชนเสาไฟฟ้าถอยออกมาเดินหน้าใหม่ปีนขึ้นสลิง
อืม
คือเมาจนไม่รู้เรื่องรู้ราวครับคุณผู้ชม
ไม่รู้ตรงไหนถนนตรงไหนป่าแล้วนะคะใช่ไหม
มั่วไปหมด ใช่ครับสุดท้ายพ่อแม่มาคุณผู้ชมพ่อแม่มาถึงบอกว่าอ๋อนี่คือลูกชายลูกชายอายุสี่สิบแล้วนะครับ ยืมรถมาใช้สองชั่วโมงแล้วก็มาก่อเหตุครับ
อืม
ตำรวจก็พากันไปคุมสติอารมณ์กันหน่อยที่โรงพัก